พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพัมพัมพะรำพัมพามพัมพามพัม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพาม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา รีวิวเซิร์ฟสเก็ตอีกอันนึงนะ มันเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี้เหมือนกัน <laughs> เหมือนกับไอ้ CX7 คลิปที่แล้วนั่นแหละทุกคน อ่ะเรามาดูกันเลยว่ามันจะดีขนาดไหน อ่านนะยี่ห้อ Sway นะทุกคน มันเป็น S7 ราคาประมาณ1,800กว่า1,800กว่าบาทอะ แต่นี่มีตำหนิอยู่นิดนึงตรงนี้ ตั้งแต่เขาส่งมามันก็มีรอยตรงนี้เลยอะทุกคน ตรง grip tape มันขาดหายไปอะ ไม่เป็นไรรอยนิดเดียว อ่ะ แล้วดูตรงนี้ ลายให้ดูลาย อ่ะดู นี่ทุกคน ดูเขาแบบต่อไอ้นี่มาให้ซะสูงมากเลยนะ1 2 3 4 5 5ชั้น ล้อ ก็จะประมาณนี้นะ ส่องสักใกล้เลย <laughs> ให้ดู bushing นี่ อ่ะตรงนี้ก็มี bushing เหมือนกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะ เป็นแบบทั้งสปริงอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น bushing ตรงนี้ทั้ง bushing ทั้งสปริงนะ มันก็จะแบบ เอียงได้ดีมาก แล้วมันก็จะสูง เนี่ยเห็นเขาต่อเนี่ยตรงนี้มาซะเยอะมันก็เลย สูง อ่ะแล้วดูความ ยืดหยุ่น อันนี้เอียงล้อนะเนี่ยไม่ได้เอียงบอร์ดแบบ ธรรมดานะ ดูความสูง มันเอียงได้ดีมากเลยทุกคน เอียงได้เยอะมากอะ เอียงแบบจนล้มได้อะ <laughs> คือมันเป็นแบบสำหรับคนเล่นเก่งแล้วไง แต่อันนี้มันก็พอเล่นได้นะ อ่ะ โอเค อยากมาเล่นให้ดูทุกคน เนี่ยปั๊มได้ดี ทิกแท็ก โอเค ก็ได้แล้วทุกคน อ่ะ ก็ เล่นได้ดี ล้อ อ่ะ นะ โอเคทุกคน นี่ให้ดูรอบๆตรงน็อต นี่ ดูมุมสวยๆ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ sway โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ โอเค จะได้มีคลิปใหม่ๆมา อ่ะ ทุกคน ไปแล้ว